สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยให้กับสาวกของ Toyota Fortuner ของเราครับ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เชิญเลยครับ สำหรับสาวกของ Fortuner นะครับ วันนี้เรามาให้ดูทั้ง สอง รุ่นเลยฮะ ทั้งรุ่น Wisdom แล้วก็รุ่น Legender นะครับ มาดูตัว Wisdom ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จากทางด้านหน้านะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือตัวการ์ดกันชนด้านหน้านะครับ หรือสเกิร์ตกันชนกันแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ จะเป็นการ์ดกันชนด้านหน้านะครับ ตัดสีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับด้านหน้าเราจะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอเคครับ เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม แปลกหูแปลกตานิดนึงก็คือจะเป็นตัวแอร์ดิจิตอลครับ แล้วก็เป็นรูปลักษณ์แบบใหม่นะครับ พร้อมทั้งสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายและขวาได้นะครับ หน้าจอก็ยังปกติครับเหมือนเดิม ทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงห้องโดยสารก็ยังกว้างขวางโอโถงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ตะเข็บรู้สึกจะเป็นตะเข็บเบาะสีขาวนะครับ โทนดำแต่เป็นตะเข็บสีขาว เมื่อก่อนเนี่ยคอนโซลจะเป็นโทนน้ำตาล ตอนนี้เปลี่ยนเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็นโทนดำทั้งหมดเลย รุ่นนี้ครับจะเป็นตัว สองจุดสี่ ครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ รุ่นท็อปของขับเคลื่อนสองล้อก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น สองจุดสี่ วี นะครับ ถ้าพูดถึง ตัว Fortuner รุ่น Wisdom นะครับ ในราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จากเดิมเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมา สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย กับราคามูลค่าเพิ่มมา หมื่นสองพัน เนี่ย ผมเชื่อว่าราคานี้คุ้มค่าครับ ช่วงท้ายแล้วครับ หลายคนรอคอยแล้วนะฮะ เรามาดูรุ่น Legender ก่อนดีกว่าว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ดูจากทางด้านหน้าครับ ก็อาจจะ ไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนักนะครับ ซึ่ง ได้บอกตั้งแต่ต้นแล้วครับว่า ตัว Legender เนี่ย เราเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่าครับ อันนี้เรามาดูด้านในเลยครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บเห็นความแตกต่างทันทีฮะ ตัวนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเบาะเบาะดำแถบขาวนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบาะดำ แถบแดงครับ เข้มขรึมมากขึ้นนะครับ ดูดุขึ้นนะว่ายังไงนะครับ จะเข้ากับคอนเซปต์คือ จี อาร์ Sport นะครับ ซึ่งรุ่น จี อาร์ Sport เนี่ยก็จะเป็นอีกอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Legender ขับเคลื่อนสองล้ออยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของ ภายในมีเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมาอีกทีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Air Digital นะครับ พร้อมเป็นระบบ Dual นะครับ ก็คือสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ระบบความปลอดภัยอีกอันหนึ่งครับ ก็คือจะเป็นตัว อาร์ ซี ที เอ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ระบบการเตือนในขณะที่เรากำลังถอยหลังนะครับ ว่ามีสิ่งกีดขวางหรือว่ามี รถหรือคนเดินผ่านมาหรือเปล่านะครับก็อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นตัวเตือนมุมอับครับ ในขณะที่ขับขี่นะครับก็คือบางทีรถจะมาในช่วงด้านข้างนะครับ ทำให้เรามองไม่เห็นนะครับระบบนี้ก็จะเตือนที่กระจกมองข้างนะครับทั้งสองข้างซ้ายขวา เป็นไงกันบ้างครับของ Legender นะครับ ถึงแม้ว่า <coughs> ตัวราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่า กับสิ่งที่ทาง Legender เพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเบาะใหม่แอร์นะครับสามารถแยกซ้ายขวาได้อุณหภูมินะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัย บี เอส เอ็ม นะครับมี อาร์ ซี ที เอ เพิ่มขึ้นมานะครับ กับราคาที่เพิ่มมานิดหน่อยผมถือว่าสิ่งเหล่านี้ คุ้มค่ากับทางลูกค้าครับ เราลองมาพิสูจน์กันที่ทางโชว์รูม toyotakrungthai เราได้เลยนะครับณตอนนี้นะครับเราก็เองเราเองก็มีรถทั้งสองคันนะครับมาให้ลูกค้าชมนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะกำลังสนใจหรือกำลังมองหารถรุ่นนี้สไตล์นี้อยู่นะครับ คิดว่าสองคันนี้น่าจะตอบโจทย์อะไรบางอย่างของท่านได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ลูกค้าเนี่ยลองมาทดสอบหรือมาดูรถทาง โตโยต้า Fortuner เราเนี้ยที่โชว์รูม toyotakrungthai เราได้เลยนะครับ